สวัสดีครับ
เลือกใครดีครับ
ถามว่าจะเลือกนายก คนไหนเหรอ หรือจะเลือกเบอร์ไหนเหรอ ผมว่าผมจะเลือกนายกที่ไม่ใช่คนเก่า เพราะว่าคนเก่าที่ผ่านมาหลายสิบคนและหมู่บ้านก็ยังพัฒนาแค่นี้ บางทีถนนพังเอ่ยถ้าไม่ลงสื่อโซเชียลก็ไม่มาพัฒนาบางทีของงบประมาณตรงนั้นตรงนี้ก็ดูแล้วมันจะยากอะส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่ามีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ส่วนผมอยากจะเลือกคนใหม่ๆนะครับ เข้าไปทำงาน เพราะว่าคนใหม่ๆเนี่ยเขายังไม่รู้จักวิธีการหัวประมูล หรือการกินงบประมาณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนใหม่ๆเข้าไปทำงานเนี่ยแรกๆเนี่ยเขาจะตั้งใจทำงานเพื่อที่ว่าสมัยต่อไปเนี่ยเราจะได้เลือกเขาอีก แต่ถ้าเราเลือกคนเดิมๆเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะใช้งบประมาณยังไง และเขาจะหัวประมูลยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโครงการอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขามีการหัวประมูลนะครับ
อยากฝากหรืออยากแนะนำเพื่อนๆชาวบ้านด้วยกันไหมครับ
ส่วนตัวผมนะครับ ถามว่าผมอยาก ฝาก บอกอะไรกับพี่น้องเหรอ ผมก็เป็นแค่คนธรรมดาชาวบ้านทั่วไป ผมก็คนทำไร่ ทำสวน คนทำมาค้าขายไก่ทอดหาดใหญ่ผมในส่วนตัวผมนะครับผมดูแล้วใครได้เป็นก็คงจะเหมือนกันอ่ะ แต่สำหรับผมเนี่ยจะ เลือกคนรุ่นใหม่ ส่วนคนที่เคยเป็นมาแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะพอแล้วยุคนี้มันยุค
Okay.
คนรุ่นใหม่แล้ว เพราะคนรุ่นใหม่เขาคิดได้เขาทำได้หลายคนบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์แต่ผมเชื่อว่าประสบการณ์นั้นมันอยู่ต่อหน้าที่เราจะต้องไป นะครับมันต้องเจออะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยผมก็จะเลือกคนรุ่นใหม่นะครับ ส่วนคนรุ่นเก่าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับคุณเป็นที่ปรึกษาได้ขอบคุณครับ